ซูโจว อ๋อ谢谢
支付宝微信小程序可购买单程票，扫码进站。微信小程序可购买单程票，扫码进站。微信小程序。
นี่นะครับข้างหลังเขาก็จะเป็นแบ่งตู้นะครับ ตู้ที่หนึ่งถึงตู้ที่หกนะครับ ตู้ตู้หนึ่งกับตู้ที่หกจะเป็นแบบไม่หนาวมากนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นตู้ที่สองถึงตู้ที่ที่ห้าก็คือจะหนาวมากนะครับเขาแบ่งดีมาก แล้วตู้ข้างหลังนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นช่องของคนพิการด้วยนะครับ ดีจริงๆ นี่นะครับเราก็ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ เพิ่งออกมาจากสถานีรถไฟกวนเฉียนเจียนะครับของซูโจวเนาะแบบอันนี้เขาก็ตากผ้าเหมือนเนี่ย ตากผ้าเหมือนที่เซี่ยงไฮ้เลยก็คือตากข้างบนนะครับ ตากข้างบนเหมือนที่เซี่ยงไฮ้เลย พวกบ้านอะไรเงี้ยสีเขาสวยมากเลยนะ สีสวยมาก ตึกอะไรอย่างเงี้ยสีแบบเป็นสีอิฐเลยเนี่ย ดูไม่ค่อยวุ่นวายนะหรือว่าเรายังแบบไม่ได้ไปสถานที่พวก สถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า ตอนนี้เราเดินอยู่ตรงน่าจะเป็นหมู่บ้านเนาะเป็นตึก ที่เขาอาศัยกัน เนี่ยเห็นไหมครับข้างหลังก็จะเป็น เขาตากผ้าเหมือนที่เซี่ยงไฮ้เลยเพราะว่าซูโจวกับเซี่ยงไฮ้ก็คืออยู่ใกล้กันไม่ไม่ไกลกันมากเนาะ เราจะบอกว่าเมื่อกี้เดินมาอยู่ใช่ไหมเราก็แบบมีคนเรียกบอกว่ามาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนที่เนี้ยมันจะมีพวกวินมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามีวินมอเตอร์ไซค์คือเขามันไม่ได้ใช้น้ำมันนะมอเตอร์ไซค์เขาไม่ใช้น้ำมันมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาบอกเออขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า มันไม่ได้เหมือนแบบมีใส่เสื้อวินเหมือนที่ประเทศไทยนะแต่ที่นี่เขาแบบเขาขับแล้วเขาก็เรียกลูกค้าให้ขึ้นอ่ะ เออ เราก็บอกไม่เราไม่ไป โอเคอยู่นะที่นี่ แบบรู้สึกว่าการเดินทางแบบไปไหนใกล้ๆแบบไม่ได้ไกลมากเขาก็ เรียกรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ ดู ที่นี่มีรถจักรยานปั่นด้วย ตั้งแต่อยู่จีนมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ยรถอย่างเงี้ย โอเค ขึ้นมาละ มีรหัสติดอยู่ก็คือหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหยวนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบหยวนนะ โอเคแบบลองลองมานั่งดูเพราะว่าเราเพิ่งเคยเห็นที่จีนเขามี รถ จักรยานถีบแบบนี้แล้วให้แบบคนนั่งซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวคอยดูนะว่าเราจะโดนหลอกหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะโดนหลอกเพราะว่าเราได้คุยกับเขาไว้ก่อนแล้วเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นคนเนาะ ก็มีคนรีวิวไว้เยอะอะเนาะ รีวิวอะไรมันมันหาอ่านง่ายไงเนาะที่จีนอ่ะ บางคนจีนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นอ่ะแต่อันนี้แล้วแบบ ต่างชาติเนาะไม่รู้จะโดนหลอกหรือเปล่า <laughs> รถจอดให้เราด้วย เออ ไม่โดนรถไปไม่โดนรถสอยนะ อ๋อ เขาบอกเรานะว่าให้ถ่ายตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะตรงนี้น่าจะเป็นแบบ สถาปัตยกรรมที่ซูโจวมั้งแบบที่ซูโจวแบบจะมีอะไรเงี้ย อืมเขาก็ให้เราถ่ายอันนี้แบบเป็นเหมือนกับ บ้านคนอาศัยเนาะ แต่ว่าข้างนอกเขาก็แบบ เหมือนมีกำแพงสถาปัตยกรรมที่ซูโจวอะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหม 我们回去了吗？回去吧。 <laughs> ถ้าใครมาซูโจวก็มานั่งได้นะ แต่ว่าเราต้องบอกเขาก่อนนะ ไม่ใช่เดี๋ยว เพราะว่าเราดูในเน็ตมา เออ มันอาจจะมีโดนหลอกอะไรเงี้ย เราต้องดีลกับเขาก่อนขึ้นนะ โอเค เสร็จเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว รู้สึกว่าเมืองซูโจวก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะโอเคเลย เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันแบบ slow life เนาะแบบสมมติว่าเราทำงานที่เซี่ยงไฮ้มาห้าวันใช่ไหมทุกอย่างมันก็แบบรวดเร็วไปหมดแต่ว่าเรารู้สึกแล้วถ้าสมมติว่าวันเสาร์อาทิตย์เราอยากมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่นั่งรถไฟความเร็วสูงมา ลงซูโจวเนาะนั่งมายี่สิบห้านาทีก็ถึงละ แบบอยากแบบหนี หนีบรรยากาศเมืองเนาะแบบตึกสูงๆอะไรอย่างเงี้ยมาพักผ่อนก็มาซูโจวได้นะครับทุกคน นี่เราก็เดินมาไกลมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เรากำลังหาร้านที่ตามใน ในเน็ตนะ ว่าแบบร้านนี้เขาบอกว่าเป็นเป็น original ที่ซูโจวเลย แบบเป็นแบบ local เนาะนี่ข้างหลังเลยนะร้านข้างหลังเลย คนเริ่มมาต่อคิวกันละ แต่รู้สึกว่าเราต้องไปเอาบัตรคิวก่อนเนาะ รอมาประมาณชั่วโมงกับอีกสามนาทีแล้วยังไม่ได้กินเลยตอนนี้ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วอะ ได้เรียกสักทีนะพอดีเลย要这个这个
古老肉、
这个
<laughs> 九香金花菜、
对，然后这个
葱油拌面。
然后一碗米饭一碗米饭谢谢阿姨ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะครับ คือคนเยอะมากเรารอประมาณหกสิบห้านาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีกว่าจะได้เข้ามากินเนาะร้านเนี้ยรู้สึกว่าร้านนี้จะ คนจะแบบคนท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้จัก ในในวงคนท้องถิ่นเนาะว่าแบบร้านนี้ค่อนข้างที่จะอร่อยเนาะ เหมือนเป็นอาหารซูโจวแท้ๆดั้งเดิมเลยอ่ะเขาก็เลยมากินร้านนี้กัน เราลองมากินกันดีกว่าเนาะ เป็นเมนูเส้นเนาะแบบเห็นทุกโต๊ะเลยว่าแบบเขาสั่งเมนูเส้นนี้กันมาเนาะเดี๋ยวเราลองมากินกัน ว้ามาอีกแล้ว น่ากินมาก เดี๋ยวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะเพิ่งมาเสิร์ฟเลย ดูน่ากินมากน่าจะเป็นเนื้อหมูเนาะ น่าจะออกรสหวานเปรี้ยวเดี๋ยวเราลองมากินกัน เราลองมากิน บะหมี่อันนี้ก่อนเนาะรู้สึกว่าไม่ต้องปรุงเลยนะเพราะว่าเห็นเห็นเขากินกันแบบนี้เลยอะ ไม่ต้องปรุงเลย เนาะ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก จริงแบบมันไม่มีเนื้อแต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ อืม เหมือนมันเป็น เป็นหมูนะแล้วเขาก็เอาไปชุบแป้งทอดแล้วก็เอาไปผัดกับซอส เปรี้ยวหวาน อันนี้คล้ายๆกับ ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ปะ ไม่รู้อะ ถ้าแบบใส่มะม่วงหิมพานต์อะไรเงี้ย เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะแล้วก็ อันเนี้ย น่าจะเป็นหมูผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่อันนี้มันเป็นของคนจีนเนาะอร่อยอยู่ อืม กรอบ อืม กรอบนุ่มอ่ะกรอบนุ่มไม่ได้กรอบเหนียวกรอบนุ่มนะ อืม อืม อร่อย อืม ปลามาแล้วให้ไม่หลาย เอาแหละเราแหละเรา มาแล้วปลามาแล้ว เขาทำสวยมากเลยนะ เห็นไหม สวยนะ ลองมาชิมปลาก่อนเนาะ อืม คิดว่าน่าจะไม่มีก้างนะ เหมือนว่าตอนแรกเขาหั่น เขาหั่นเนื้อ เนื้อปลาให้เป็นแบบ ให้เป็นแบบชิ้นๆนะแบบพอดีคำเนาะแล้วคราวนี้เขาก็เอาไปชุบแป้งชุบแป้งเสร็จแล้วเขาก็เอาไปลงไปทอด ลงทอดเสร็จแล้วแล้วเขาก็เอา เอาซอสอันเนี้ยราดซอสที่เขาผัดเสร็จแล้วเนาะเอามาราดอีกทีหนึ่ง แบบมันมันมันกินง่ายมากเลยอ่ะ คือมันเป็นชิ้นเล็กๆให้เรากินแล้วแบบมันกรอบมาก เนี่ย เนี่ยร้อนๆเลยอ่ะเห็นไหม คือมันแบบ ชุบแป้งแบบเป็นชิ้นๆให้เราไว้แล้วอ่ะดีมากเลยอะเรารู้สึกว่ายังไม่มีก้างเลยนะ อืมอร่อย นี่นะมาแล้ว อีกหนึ่งอย่างแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างจะมันเนาะน้ำมันนี้แบบเต็มเลยเนี่ยถ้าเป็นคนไทยนะเห็นแค่นี้ก็คืออาจจะแบบ ดูมันนะดูแบบไม่ค่อยสุขภาพเนาะ ค่อนข้างมันเนาะ ก็เหมือนผักธรรมดาเนาะผักผัดธรรมดาผัดผักธรรมดาเนาะ ก็พอได้ เนี่ย เหมือนกินกับข้าวต้มอะไรเงี้ยน่าจะอร่อยอยู่นะเนาะ ก็มีคนจีนบางคนนะที่แบบ ถ้าเวลาจะดูดบุหรี่อะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบ ยังออกแบบไปดูดหน้าร้านอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็แบบไม่สนใจอะไรเขาก็ดูดในร้านไปเลยอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะในร้านในร้านอาหารจีนนะที่แบบบางที่เขาแบบ ดูดบุหรี่กันอะไรเงี้ยแล้วเขา มันเป็นเรื่องปกติของเขาไงเราก็ต้องเคารพวัฒนธรรมเขาเนาะอืม ตอนนี้นะครับเรากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท้องอิ่มมากเลยตอนนี้ แล้วก็จะบอกว่าอาหารที่นี่ค่อนข้างที่จะอร่อยนะถึงแม้ว่าเราจะรอประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ตามก็คุ้มค่ากับการรอคอยครับทุกคนถ้าสมมติใครเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาซูโจวก็แวะมากินร้านนี้ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับก็กินเสร็จแล้วใช่ไหมครับสองทุ่มแล้วแต่ว่าเราต้องขึ้นรถไฟกลับเซี่ยงไฮ้ตอนประมาณห้าทุ่มนะครับยังเรายังเหลือเวลาอยู่นะครับเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นกันข้างนอกเนี่ยแล้วก็เดินเล่นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปที่สถานีรถไฟเพื่อจะนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงกลับไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ จากสถานีรถไฟซูโจวนะครับ ไปถึงเซี่ยงไฮ้ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ผมได้นั่งเป็นที่นั่งปกตินะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าที่นั่งเป็นที่นั่งระดับสองเนาะ มันแตกต่างจากเมื่อเช้านะ ที่เมื่อเช้าที่เรานั่งเป็นที่นั่งธุรกิจนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ คลิปเที่ยวซูโจวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด subscribe ช่องตะลุยจีนแบบปอนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย